สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับผม ชาว YouTube นะครับ หลังจาก บ่ได้ถ่ายคลิปมาโดนเติบนะครับ เดือนถึงสองเดือนนะครับหน้าฝน บ่มีรถ เข้ามาใหม่นะครับผม หมดฝนนี่ก็เริ่ม สิหารถเข้ามาให้พี่น้องเลือก ไปใส่นะครับผม กะรถดำคันนี้กะ ส่งไปเฮ็ดสี หัวกะแล้วนะครับผม กะ เอามามามือขึ้นนี้นะครับผมเฮ็ดสีเรียบร้อยแล้วกะสิ มาล้างทำความสะอาด เก็บรายละเอียดนะครับผม กะคันได้พร้อมขายปานใดนะครับก็ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งไปนำกันนะครับผม เฮ็ดสีมาแล้วก็เป็นสีน้ำเงินนะครับผม สีน้ำเงิน คือเก่านะครับสีน้ำเงินแก้วนะครับ เฮ็ดสีมาแล้วก็ ดูดีนะครับผมดูดีขึ้นนะครับ กันชนข้างหน้านี่ก็ เปลี่ยนใหม่นะครับผม ผมว่าสิเอากันชนตัวนั้นใส่มัน มันกว้างกว่านะครับผมมันกว้างกว่าหัวนะครับมันดูบ่ดีก็เลยได้ จัดกันชน เงาใส่นะครับผม กันชนเงาใส่ ก็ดูดีขึ้นนะครับค่อยๆเก็บงานไปนะครับผม รถก็จะเหลือ ติดฟิล์มนะครับ ติดฟิล์ม ก็ มีกระจกนะครับกระจกหน้าก็สิ มีรอยร้าวนะครับ แต่ว่าเป็นกระจกมานำรถเลยนะครับเป็น ของอีซูซุแท้เลยนะครับผมว่าสิบ่เปลี่ยนนะครับผม บ่อยากแกะนะครับน้ำบ่เข้านะครับมันเป็นรอยร้าวซื่อๆนะครับผม ก็เหลือ ใบปัดน้ำฝนนะครับ เดี๋ยวก็ซื้อมาใส่ใหม่นะครับ ภาษีก็สิ้นปีนะครับรถคันนี้ ยังบ่ทันได้พร้อมที่จะ ขายนะครับคันนี้ คือว่าถ่ายให้พี่น้องเบิ่งชมเล่นไปนำกันนะครับ ซ่อมแซมตัวนี้ก็ซ่อมใหม่ได้นะครับนี่ เป็นเป็นไฟเบอร์นะครับส่งซ่อม บังโคลนตัวนี้ก็ส่งซ่อมอยู่นะครับ ทางนี้ นี่นะครับผม มาเบิ่งช่วงคัสซี่นะครับผม คัสซี่กะ โอเคนะครับ ดีนะครับผมกะสิมีห้อยเก็บงานแน่นะครับผม คัสซี่ด้านบนนะครับ เป็นคัสซี่เทียมนะครับด้านบนนะครับ ของในบดีก็สิเก็บงานให้ไปนะครับผม มันก็เป็นรถมือสองมานะครับผม ถือว่า โอเคนะครับ กระบะกับเปลี่ยนฝาข้างไหมนะครับ เปลี่ยนฝาข้าง เฮ็ดสีใหม่นะครับผม ใส่บังฝุ่นหลังไหมนะครับ บังฝุ่นหลังใส่ไฟถ่ายไหมนะครับ ประมาณนี้นะครับผม สีสันสวยงามนะครับผม รถคันนี้ก็จะเหลือเกียร์นะครับผม เกียร์สองมันหลุดนะครับผม ต้องไปยกเกียร์ซ่อมก่อนนะครับผม สงสัยต้องพ่นสีคัสซี่ใหม่นะครับสร้าง ที่แรกว่าสิบ่เฮ็ดนะครับสีคัสซี่นี่ สร้างพ่นเฮ็ดสีพ่นลงมาใส่ถึกนะครับก็อาจสิพ่นสีดำใหม่นะครับ เครื่องกับเป็นเครื่องร้อยเจ็ดห้านะครับคันนี้ อีซูซุ ร้อยเจ็ดห้านะครับผม เครื่องดีนะครับผม สตาร์ทจึกเดียวติดเลยนะครับ พื้นนี่ยังกะโอเคอยู่นะครับผม เหลือ นี่นะครับผมเหลือ เกียร์นะครับผม เป็นเกียร์สองเกียร์เดียวนะครับใส่ไปนี่ ต้องเอามือคมไว้นะครับ ถ้าเกิด บ่คมมันจะเด้งออกนะครับผม ต้องไปสร้างรื้อซ่อมเกียร์ใหม่นะครับผม เก็บงานไปเรื่อยๆนะครับ เอาให้ พร้อมใช้งานที่สุดนะครับผม อันในกะสิ ยังบ่ทันได้ทำความสะอาดนะครับอันได้ประกอบนะครับ เดี๋ยวก็สิประกอบไปนะครับ ถือว่าโอเคนะครับรถกะพื้นบ่มีผุนะครับผม พื้นบ่ผุหัวกะสวยงามอยู่นะครับ นี่นะครับผม แต่ไม่ขี้ฝุ่นนะครับผมเดี๋ยวก็สิทำความสะอาดออกนะครับ ก็ใกล้สิฮอดฤดูแล่นดินแล้วนะครับผม มาเบิ่งชมนำกันก็ได้นะครับผม ผู้ใดอยู่ใกล้ๆก็ สนใจก็มาเบิ่งนะครับผม อะไรครบนะครับผม ครบทุกชิ้นนะครับผม บ่ครบก็สิเหลือหน่อยน้อยนะครับผม ว่าก็ค่อยๆซื้อใส่เก็บใส่นะครับ อันนี้ก็รื้อออก เลื่อนปัดเลื่อนไม้เป่าฝุ่นเป่าหยังไม้หมดนะครับผม ก็ ค่อยๆเฮ็ดไปนะครับผม คันนี้ ยางก็ตามสภาพนะครับยาง ตัวนี้ยังเป็นลมดูดธรรมดาอยู่นะครับผม ยังบ่ได้เป็นทิฟฟี่นะครับผม ก็ ให้มัน เฮ็ด แล้วหมดนะครับผมผมก็สิคันนี้สิเปิดราคาอยู่ สี่แสนสองนะครับผม สี่แสนสองให้พี่น้องมาต่อเอานะครับ เพื่อไว้นะครับผม เดี๋ยวสิสตาร์ทให้ฟังเสียงนะครับผม ตึกเดียวติดนะครับผม เร่งตามมือนะครับผม เร่งตามมือนะครับ เครื่องนิ่มๆนะครับผม แล้วสิยกหัวให้ให้เบิ้งนะครับผม ยกหัวให้เบิ้งเครื่องนะครับ เออ แล้วนะครับผมแป๊บนึงนะครับ นี่นะครับผม เครื่องนิ่มๆเลยนะครับผม เครื่องกับมีไอนะครับผมมีไอจางๆนะครับผม ใส่พื้นหัวเก๋งนะครับผม เก็บสี เรียบร้อยนะครับผม เห็นเบิ่งเครื่องทั้งอันนะครับ นี่ครับผม ไฟก็สิไล่ให้มันออกทุกดวงเลยนะครับทุกจุดเลย หก บี จี หนึ่งขีดหนึ่งครับผมเครื่องนอกนะครับผม เครื่องนอกหัวนอกนะครับ ท่านนี่ เป็นรถนอกนะครับเป็นเครื่องนอก เครื่องนอกหัวนอกนะครับ เครื่องนอกหัวนอก ยางกับประมาณนี้นะครับผม นะครับว่าเบื้องรหัสคัสซี่นะครับผม เห็นว่าครับ เอ็น อาร์ อาร์ นะครับ สิบสอง ดี นะครับผม คันนี้ เป็น เอ็น อาร์ อาร์ นะครับ เป็นรถนอกนะครับ เป็นรถประกอบ คัสซี่ก็จะใหญ่นะครับผม ใหญ่ สูสีกันกับ เอฟ อาร์ อาร์ นะครับผม แต่ว่าหัวเขาจะใส่เป็นหัว ร้อยสิบห้านะครับร้อยสิบห้าบ้านเฮาคล้ายๆร้อยสิบห้าบ้านเฮาครับ แต่ก็ ดีตรงที่ว่า ได้เป็นเครื่องใหญ่นะครับผม จะมีลูกเล่นของเขาก็เป็นหัวแท่นสปริงนะครับ ตรงนี้ หัวแท่นสปริง F เป็น F มานำเลยนะครับบ่ได้มาแปลงนะครับตัวนี้ เป็น F หน้าหลังตั้งแต่เกิดแล้วนะครับ รถตัวนี้ เกียร์จะเป็นเกียร์ เกียร์ล็อกนะครับขี่ นี่ก็ขั้นในล่างออกนะครับเดี๋ยวก็สิล่าง ถ่ายให้เบิ่งใหม่นะครับ นี่ก็ บ่ได้ถ่ายคลิปลงโดนแล้วก็มาถ่ายให้เบิ่งนำกันนะครับเบิ่งเล่นไปนำกันก่อน แอร์นี่ บ่มีคอมนะครับรถบ่มีคอมแอร์แล้วก็บ่มีคอยล์ร้อนนะครับแต่ว่า ชุดด้านบนพัดลมมีนะครับ คันนี้นะครับผม ค่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับ ก็ เก็บงานไปนะครับผม ท่านใดสนใจมาเบิ่งมาคุยกันนะครับผม เบิ่งมาคุยกัน ต่อรองกันนะครับ ตรงนี้ก็สิประกอบใส่นะครับอะไร ค่ากับเปิดไว้นะครับผมสี่สิบสองนะครับ สี่แสนสอง นะครับผม ต่อรองได้นะครับขึ้นอยู่กับการเก็บเก็บงานนะครับผมเฮ็ดไป หน่อยหลายปานใดก็ พอได้กำไรนิดหน่อยก็สิ เอานะครับผม ส่งดีนะครับรถยืนส่งดีนะครับแลนดี นะครับ ก็ฝากพี่น้องกดติดตามทางช่องนะครับผม ทางช่อง นะครับผมกดถูกใจนะครับผมเดี๋ยวสิมี รถ เข้ามาให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับบัดนี้ก็สิมีรถเข้ามาเบิ่งให้เบิ่งเรื่อยๆเป็นรถตัวใดแน่ก็กดติดตามรอชมกันได้นะครับผม สำหรับ ท่านใด อยากมาเบิ่งนะครับผมที่อยู่นะครับผมที่อยู่ผมกะ อยู่สารคามนะครับผมอำเภอเมืองนะครับผม สารคามอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม นะครับทางออกมาร้อยเอ็ดนะครับผม เส้นสารคามร้อยเอ็ดนะครับเขตติดต่อร้อยเอ็ดนะครับผมบ้านนาแพงนะครับ นาแพงตำบลห้วยแอ่งนะครับผม เบอร์โทรศูนย์เก้าแปดสามแปดหนึ่งหกแปดแปดศูนย์นะครับผม เบอร์โทรโทรมาสอบถามกันนะครับผม มาคุยกันได้นะครับอยากติดแอร์ติดหยังนี่ให้ก็ได้นะครับ แต่ผมก็ค่อยๆเฮ็ดไปนะครับค่อยๆเฮ็ดไปตามงบนะครับผม มาเบิ่งถึกใจ อยากให้เฮ็ดหมองหันหมองนี้ให้ ก็มาคุยกันนะครับผม หรืออยากได้ไปตามสภาพตัดราคาลงตึกๆลงอีก ก็ได้คือกันนะครับผม เอาสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม ขอสวัสดีครับผม